สวัสดีค่ะ พบกับ Channel KAMSING Family นะคะ วันนี้
จะเป็นของขวัญวันเกิดไม่อยากซื้อของขวัญวันเกิดให้คือ
หมาจ้าเบสมาซื้อหมาให้โบ๊ทนะคะ
หมา
อยู่ที่จตุจักรนะคะ หมาที่อยากได้คืออะไรนะ
ปอมเมอริเนียน
เดี๋ยวเราไปดูกัน เพราะเขาบอกที่เนี่ยมีให้เลือกเยอะมาก ซื้อปลาก็พอโบ๊ท
พาเราเดินไปตรงนู้นดีกว่า
เอาเหรอ ไปไปไป ได้กลิ่นปะกลิ่นสัตว์อะ ทุกคนต้องทำความเข้าใจก่อนนะว่าเบสเป็นคนที่กลัวหมามาก เพราะว่าเคยโดนหมากัดโดนหมาตะครุบตั้งแต่เด็กก็เลยไม่ชอบหมาแล้วก็กลัวหมามาก ถ้าเกิดว่าเบสออกอาการแบบกลัวหรืออะไรให้รู้ไว้ว่าเบสไม่ได้แบบ บูลลี่มันนะ แต่คือไม่ชอบแบบอยู่แล้วตั้งแต่เด็ก โอเคไป
ไหน
แต่ตัว ฮะ ตัวข้างในนั้นก็น่ารักนะ
ไป มากันท่านผู้ชม ท่านผู้ชมตื่นเต้นมากเลย
ฝืนมากเลยอ่ะ
เฮ้ยรีบไปเร็ว
โอเค โอเค
อะไรดีครับ ถามได้นะครับ
เราเจอร้านขายหมาละเดินดูก่อนก็ได้โบ๊ทอย่าเพิ่งใจร้อน
นู่นไง
จะเป็นลม
ร้าน เบสมาเจอร้านมาเจอร้าน
สัตว์แบบ ก็น่ารักเหรอ
เบสบู
เลี้ยว
อะไรไหน แพ้มือ
เป็นหมื่นจริงๆนะครับ
จ
เดี๋ยวพิเศษอุ้มได้เลยลูก
ไม่กัดเขาขี้เล่นน่ะ
ริงเหรอครับ
ครับ
ดูเด้ดูเด้จะชอบตัวเดียวกันไหม
นี่ครับนี่ครับ
เรา ชอบตัวไหนตัวผู้เมียไม่เป็นไร
อันนี้ตัวมีผู้หรือเมียครับ
ตัวเมียตัวขาวตัวผู้แล้วก็มีตัวเออตัวเมีย
ตัวนี้ ตัวนี้ตัวเมียครับ
เราชอบตัวไหนลองชี้ดู
หรือว่า ตัวไหนเลี้ยงง่ายคะ
ดูชอบตัวไหน
ได้ทุกตัวครับเก่งกินเก่งทุกตัวกินอาหารเม็ดแค่ตัวเนี้ยสองช้อนเช้าเย็นจบ
ทำไมอ่ะขอโทษนะคะ
น้ำไม่ต้องกินไอ้นมไม่ต้องกินกินน้ำได้ตลอดแต่ว่าวัคซีนเนี้ยเดี๋ยวต่อเนื่องมีใบวัคซีนไป
อาทานปุ๊บน้องหมาเขาจะดมใช่ไหมฮะก็อุ้มไปตรงนั้นถ้าเกิดไม่เยี่ยวก็ถ่ายถ้าถ่ายถ้าถ่ายก้อนหนึ่งคือเราก็
เฮ้ยมันเลียมดมันเลียมดอ่ะ
อย่าให้เลียลูกอย่าให้เลีย
เอาทิชชู่ ทิ้งไปแล้วเหลือแต่ทีมันจะทานปุ๊บมันจะดม
ฝึกยังไงนะครับ
มือมือ
ก็เวลากินปุ๊บ
ฝึกยังไง
เอาให้กันเรา
มันจะดมนะฮะเราก็ต้องอุ้มไปตรงนั้นน่ะให้เขาถ่ายได้ครั้งหนึ่งนะฮะต้องบังคับให้เขาถ่าย
มันมีเอฟเฟกต์บ้างแต่มันไม่มากแต่ถ้าถามว่า เนี่ยอุ้มคำหน้าอกแล้วก็ลองก้น
ไม่ถนัดถนัดแต่ด้านนี้
นั่นแหละแบบนั้นแหละถูกแล้วอ่าอย่างนั้นก็ได้ครับอ่าถูกต้องครับ
นั่นแหละเนี่ยอุ้มอย่างนี้ครับได้ครับ
แค่นี้เองหน้าสวยนะ
โอ้ my god
หน้าหมีหน้าหมี
อ่า
หน้าหมี
แล้วไม่เอาน้องอุ้มตัวเมียเดี๋ยวมันหลับแล้วนะ
อ่า
ไม่เป็นไรครับว่ามันหลับไปเถอะ
อยู่เราชอบผู้หรือเมียแค่นั้นเองครับผม ง่ายๆตัวเมียได้เลยมี
ชอบเมียครับ แต่กลัวมันเป็นประจำเดือนฮะ
ไม่หรอกครับปีหนึ่งไม่ต้องซีเรียสครั้งหนึ่งเดี๋ยวใส่กางเกงหุ้มไปก็จบแล้ว
โอเค
อ๋อ มันเป็นประจำเดือนเหรอตัวเมียมันกัดเหรอ
มีครับ
ไม่กัด
หมาเหมือนกันไม่กัดครับผมก็คือมันจะอย่างเงี้ยธรรมดา
มันจะดมมันอยู่นะ
มันการเล่นเฉย
เนี่ยเออมันอยู่นะแหละ มันก็เลยจะกระจี
เดี๋ยวถ้าเราไปเลี้ยงเองให้เขาเลียได้ตลอดเลยครับ
จะกล้าอุ้มไหมไม่กล้าอุ้ม
เหมือนเล่นกับเรา
อ๋อแค่สัมผัสมันเฉยๆนะ
มันนิ่งเลยเห็นไหมไม่ทำอะไรเลย
นี่ไม่มีอะไรหรอก
อ๋อ
เฮ้ย อยู่กว่าหมาอีกอะเสียงก็เห่าแล้ว
เนี่ยพี่ต้อม ตัวฮิตเลยเนี่ยตัวเนี้ยตัวแสบเลย
ทำใจจับมันอยู่
มันต้องให้ดมกลิ่นก่อนนะแต่ว่าเอาตัวนี้แหละ
อ่าอืม
แต่มัน
อ่า
เอาตัวนี้แหละ
นะตัวนี้นะหนูอุ้มประคองอย่างนี้นะพี่จะสอนนะลูกอย่างนี้อย่างนี้อ่ะอย่างเงี้ยเวลาอุ้มอุ้มอย่างนี้อย่างนี้นะถ้าอุ้มอย่างนี้ก็อุ้มได้นี่ถ้าเราเซนเซียนเราอุ้มอย่างนี้ได้แต่ว่าแรกๆเราอุ้มอย่างนี้ก่อนพี่จะสอนแล้วให้ประคองก้นนะครับผมอย่างนี้นะ
เหลือมึงแล้วแหละที่ต้องไปกับกู
จะได้โอเคเอออุ้มอย่างเงี้ยได้นะครับ
ให้ดมกลิ่นก่อน
เอออุ้มอย่างเงี้ยอุ้มประคองก้นลูกนั่นแหละเห็นไหมครับเป็นแล้วเห็นไหมครับ
ต้มกินกินให้แห้งมันไม่ติดคอแล้วนะ
เป็นแล้วเห็นไหมเนี่ยอุ้มได้แล้วครับ
อ่ะลองลองลอง
อืม
นี่น่ารัก
เออ
ให้เบสลองอ่ะโบ๊ท
โอ้ my god
ติดคอ
เออ
เอาบอสเอาลองนี้
เอ้ยเลียเลียแล้วเลียแล้ว
อุ้มอุ้มอย่าปล่อยลงพื้นนะฮะอุ้มได้
ไม่เป็นไรลูกเป็นของเราแล้วเรียได้
ใช่เป็นของโบทแล้ว
ไม่เป็นไรหัดอุ้มดูไม่เป็นไรครับไม่ต้องกลัวเออไม่ต้องซีเรียส
หมดแล้ว
อย่าปล่อยนะอย่าปล่อยอย่าปล่อย
พี่ก็ไม่เคยอุ้มลูก
เบสอย่ายกให้โบทขนาดนั้นอ่ะอ่ะ
ค่อยๆฝึกอย่าไว้ให้พี่เขาฝึก
น้องโบ๊ท
นั่นแหละเห็นไหมไม่มีอะไรเห็นไหมฮะน่ารักจะตาย
ใช่ใช่
เห็นไหมน่า
เอาไปเอาไปเอาไป
นี่ลูกลูกพี่สมรักคำสิงห์นะครับผม
น่ารักจะตาย
นี่ด้วยเหรอ
เห็นไหม
ใช่ใช่ใช่ครับหมูนี่ผมผมตามไอจีอยู่
โอ้โห นี่พี่สมรักคำสิงนะ
อะไรนะ
โอ้โห
ฮะ
ลูกสาวสวย
เป็นไง
เหรอ
มาก
ผมตามไอจีอยู่โอ้โห
โอ้หมาครั้งแรกแก
ลูกสมรักคำสิงนะ
มันตัวเล็กอะมันอ่อนแอ
ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกไปว่าน้องโบ๊ทกับเดี๋ยวสกปรกครับเรา
เออถ่ายรูปหน่อย
เมตานะ
ไว้ เราไว้เราไว้เราไว้
อ๋อลูกพี่สมรักเหรอโอ้
เออ
ใช่ค่ะลูกสมรักค่ะไม่ลดเหรอคะ
โห โอ้โหอย่าลดราคาพิเศษเลยครับผม
ราคา คุณบุ๋มซื้อผมไปหมื่นสามนะครับ
ไม่โดนเล็บมันอะมันเป็นอะไรไหมอะ
พี่บุ๋ม
นะฮะ
โดนเล็บมันไหม
ซื้อหมื่นสามคุณต้อมซื้อเก้าพันห้า
อ๋อเล็บมันธรรมดาครับผมก็เจอตัดยังนี่ตัดเล็บแล้วใช่ไหม
ตัดได้ปะ
มาถึงโน้ตแล้วเขาเลิกไปแล้ว
ตอนนั้นไหน
ไหนโบ๊ทแกวางนี้ฉันอุ้มบ้าง
แล้วก็พี่ต้อมนะอาไทย
วางลง
ต้อมนะอาไทยช่องเจ็ดอย่าวาง
วางลงไม่ได้
อ่ะพี่
ลงลูกสกปรกไม่เอา
งั้นพี่อุ้มเดี๋ยวหนู
ไม่อยากไม่อยากวางพื้น
เออเออ
อุ้มต่อ
โอเค
แต่พี่ทำจัดท่าให้ดู
หมูทำท่าให้น้องอุ้มดู
นี่
มันไม่ค่อยจะอยู่กับเราเลยนะเนี่ย
อย่างนี้ อย่างนี้นะ อุ้มอย่างนี้ครับผมอย่างเงี้ยง่ายๆถ้าเรา
ดูหน้า
เดี๋ยว
ไม่เคยอุ้มถ้าอุ้มอย่างนี้เดี๋ยวมันจะนี่อุ้มอย่างนี้ถ้าไม่เคยอุ้มอุ้มอย่างนี้อุ้มอย่างนี้นะครับ
ไปมาถูกใจ โบ๊ทมาถูกใจ
โอ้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 
อุ้มอย่างนี้
โอ้ my god
เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะชิน
โอ้ my god
มันไม่เคยอุ้มกลัวใช่แค่เนี้
อ่าค่อยๆจับ
นะเหมือนหมีเหมือนหมีอะ
ยไม่กัด น่ารักเห็นไหมล่ะเออ
เหมือนหมีแพนด้า
หน้าเหมือนตุ๊กตา โอ้ยพี่
เนี่ยเห็นไหม
หันมาทางนี้หันมาทางนี้
หงอยเลยหงอยหมดเลย หงอยเลยหงอย
เออหันมา
ไม่หงอยไม่หงอย
ถ่ายรูปหน่อยมาเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปเป็นคอลเลกชันด้วย
Oh my god เออมันกระตุกอ่ะอุ้ยอะไรโดนแขนหนูอ่ะ
โบ๊ทจับ
เขากลัวไงกลัว
กลัว
เออ
เล็บเล็บเป็นอะไรไม่เคย
หมูเดือนหมูไปดึงหูออกให้น้องเขาด้วยป่ะ
เอามาเดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยนะครับใช่ไหมฮะ
ครึ่งไอ้คนนี้สองเดือน
แกไปบีบ
ถ้าน้องหมา
อัน
คอมันปะ
ฟังนะฮะ
นี้คือ
เนี่ย
อันนี้คือคอกเดียวกัน
ถ้าน้องหมาไม่กินหรือกินแล้วอ้วกหรือท้องเสียโทรบอกผมก่อนเลยอย่าไปหาหมอนะ
ไม่ไม่คนละคอกไอ้นี่คอกเดียวกันไอ้นั่นมาเดี่ยวไอ้นี่มา
อ๋อตัวนี้
สองตัว
เออมีอะไรก็โทรบอก
สามตัวนี้คือคอกเดียวกัน
ไอ้นี่มาสองตัวเดียวมันจะแยกกัน
นำบัตรมีแล้วไอดีไลน์ผมศูนย์เจ็ดเจ็ดนะครับ
อ๋อแยกกัน
ครับผมไอ้นี่คู่เดียวกัน
ครับผม
เราต้องไปซื้ออะไรอีกไหมซื้อ
ก็มีอุปกรณ์เดี๋ยวไปเลยฮะเดี๋ยวผมดูแล
ลองไปดูได้ครับไปดูไอ้ดู
พี่พา
เต็ม
เบื้อง
ไปซื้อ
ที่เลย
ต้นก่อน
เหรอพี่พาไปซื้อนะ
ไม่เป็นไร เนี่ยตามมาเลยเดี๋ยวพาไปมาหนูอุ้มเลย
ไปด้วยกันเลยลูกตรงนั้น
จะซ่อนแต่เวลาถึงเวลาน้องเปิดมันจะมีครับไอ้เปิด
แล้วมันจะมี
มี
ที่หายใจเหรอคะ
มีมีมันมีสองชั้นเวลาหนูหนูหนูไปแอบก่อนหนูก็เปิดขึ้นมาข้างบนสองชั้นพวกนี้สำหรับคนที่อยู่อพาร์ตเมนต์
ใส่เข้าไป
ต้า
โอ้ยเฮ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 ้ยไอ้โบ๊ท
งู ลอง
เนต้าเดินไปเนต้าเข้ากรง
ไอ้โบ๊ท
มันชอบวิ่งเนี่ยไอ้ขึ้นมา ใส่เข้าไปเลยดันก้นเข้าไปเลย
ดันเข้าไปดิโอเค
เนต้า แป๊บนึงนะ
โอเค
มันไม่ได้ไปตรงนั้นไปตรงหัวข้างๆข้างๆข้างบน
จะหนีบขนมันไหมเนี่ย
โอเค
อุ้ย
ไม่สะพายไป
โอเคอะ
ว่าขอสะพาย
เป็นตรงปุ่มมากกว่า
เขาไม่มี
ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
นี่คือกระเป๋าหลุยนะครับที่ใส่หมา กระเป๋าหลุยหลุยวิตตองด้วยนะ
อืม
เนี่ย
ชื่ออะไรเราชื่ออะไร
เขา ชื่อโบ๊ทครับ
โบ๊ทชื่ออะไรครับชื่อเบสนะโบ๊
เบส
เลต้า
ทกับเบสมีมีลูกกี่คนครับพี่สำหรับ
สองค่ะ
สอง
สองคนแค่นี้ฮะโบ๊ทกับเบสนะ
พ่อชื่อบา ร้อยเก้าสิบ หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์
Where you go all the one follow me
ไอ้นี่จะเป็นครีมคนละแบบนะนั่นตัวเมียคนละนี่ตัวผู้คนละชอบครับ
พี่คะสองพันห้าร้อย
ได้จ้ะขอบคุณมากครับ
ไปค่ะได้สมใจนางแล้ว
ของขวัญวันเกิดสุดพิเศษที่ว่าเราเคยไม่ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับผม ครับ
ไปเถอะ
โอเคขอบคุณมากครับ
ถือเองให้หมดเลยนะฉันถือนี้ให้มาแกถือของ
ระวังกระเป๋าตังค์นะถือดีๆระวังของหล่นนะ
เจริญ ครับ
โบ๊ทระวังของหล่น
อย่างเงี้ยอุ้มได้บอกเลย ไป
ครับตัวเมีย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับโชคดีครับ
ได้ขอบคุณมากลูกขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ ซื้อให้ไม่พอต้องแบกของให้อีก
สมาชิกใหม่ KAMSING Family
ต่อไปนี้นะคะจงเรียกหมาตัวนี้ว่าเมสตานะคะมายะมาจากคำว่า
เนมากับเบส
เบสกับเนมาแต่เอาตัวท้ายของเนมามารวมกับตัวของเบสก็เป็นเมสตา
ไป
เนี่ยพออยู่ในกรงฉันก็เล่นสบายเลยจ้ะ พอออกมาเท่านั้นแหละ ฮัลโหล หนูชื่อเมสตานะจ๊ะ
เฮ้ยอ้วนปุ๋ยอ้วนปุ๋ย
อุ้ยเฉย เมสตาหันมานี่ลูก เมสตา
อืม
ไว้ในนี้ในพรมเลยเหรอแล้วมันนอนได้เหรอ
อ่าเอาอุ้มเข้ามาที่โบ๊ทที่นี่
แป๊บนึงรอมันย่อยก่อน หมาขี้จ้าหมาขี้อ่ะ อันนี้ไว้ไหนเนี่ย
ไว้บนนั้นเลย
ไว้ไหน
แต่มันจะนอนสบายปะ
โบ๊ทเอาขี้มันไปล้างตรงก๊อกน้ำข้างหน้าไป
เอาขึ้นมานอนเลยลูก
แม่เอาสำลีเปียกเช็ดก็ได้อะทิชชู่เปียกเช็ด